สองลูกเมื่อคืนนี้นะคะ จากบริเวณใกล้กับกรุงเปียงยางของเกาหลีเหนือไปตกยังทะเลตะวันออก ซึ่งขีปนาวุธลูกแรกเนี่ยก็ยิงออกไปเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาที และลูกที่สองก็ยิงออกไปในเวลาเที่ยงคืน ทั้งสองลูกตกเป็นระยะทาง สี่ร้อย กิโลเมตร ก่อนตกลงในตะวันออกค่ะ การยิงขีปนาวุธของเกาหลีเหนือเมื่อคืนนี้เกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมงหลังเรือดำน้ำพลังนิวเคลียร์ของสหรัฐ ยู เอส เอส Annapolis เพิ่งเทียบท่าเกาหลีใต้ในวันเดียวกัน ที่ฐานทัพเรือเกาะเชจูทางตอนใต้ของเกาหลีใต้เมื่อวานนี้ค่ะ นับเป็นการขีปนาวุธเป็นครั้งที่สามของเกาหลีเหนือในถึงหนึ่งสัปดาห์ ครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อวันพุธที่แล้ว เกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธทิ้งตัวสองลูกไปตกยังทะเลตะวันออกเช่นเดียวกับครั้งล่าสุดนี้ ตามด้วยการยิงขีปนาวุธร่อนอีกหลายลูกในวันเสาร์ที่ผ่านมา หากย้อนกลับไปนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธไปแล้วมากกว่าร้อยลูก ขณะที่เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือได้ร่วมสังเกตการยิงขีปนาวุธข้ามทวีปลูกใหม่ ชื่อว่าฮวาซอง สิบแปด ซึ่งเป็นขีปนาวุธแบบเชื้อเพลิงแข็งด้วย ปัจจุบันความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้อยู่ในจุดที่ตกต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์แล้ว เนื่องจากการเจรจาต่อรองระหว่างทั้งสองประเทศนั้นหยุดชะงัก และคิมจองอึนก็ได้เรียกร้องให้เร่งพัฒนาอาวุธ รวมถึงอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีด้วย